นี้เอง1นาทีโอ้ไม่ถึง1นาที นะครับการปลูกไม่ถึง1นาทีแต่คนทำพูดมาก นะครับ สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมานะครับชมการปลูกนะครับการขยายพันธุ์บอนนาไทยก้านดำด้วยกันนะครับเป็น บอนนานะครับธรรมดานี่แหละนะครับเนาะก็นะครับถ้าหากเขาซื้อขายกันก็ราคาไม่แพงมากหรอก นะครับแต่เป็นไม้ประดับที่มีความสวยงามอีกต้นหนึ่งนะครับผมก็เลยจะพาทุกคนมาปลูกมาขยายพันธุ์ด้วยกันในวันนี้นะครับ ด้านหน้าของทุกคนนี่ก็คือบอนนาไทยก้านดำ นะครับนี่อันนี้ก็เป็นนะครับเพียงส่วนหนึ่งที่ผมนำมาให้เพื่อนๆชมในวันนี้นะครับผมก็มีอยู่ส่วนอีกส่วนหนึ่งนิดหน่อยนะครับก็นี่ก็จะพาทุกคนมาขยายพันธุ์ในกระถางนี้นะครับผมก็ได้มาโดยบังเอิญ นะครับผมก็นึกได้ว่า เหมือนเราเคยมีบอนนาไทยอยู่แต่ผมก็ไปหาเจอ นะครับผมก็เลยไปนะครับเดินดูนี่มันอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็ได้เกิดการนะครับขยายพันธุ์แตกไหลเห็นไหมเพื่อนๆนี่ นะครับเขาแตกไหลแล้วนะครับได้ประมาณ3ไหล4ไหลนี่อันนี้ไหลที่4นะครับต้นเล็กๆที่กำลังจะเกิดมานะครับที่ไหลลงดินปลูกติดก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายปลูกลงกระถางประดับไว้สวยๆเนี่ยนะครับปลูกง่ายนะครับเป็นบอนนาไทยก้านดำเห็นไหมก้านเขาจะดำนะครับไม่ด่างนะครับถ้าหากด่างก็ราคาแพงแหละนี่เห็นไหม มองเผินๆไปอาจจะคล้าย Black Magic นะแต่ว่าไม่ใช่นะครับถ้าหาก Black Magic มันจะออกดำๆแบบโอ้โหดำมีมนเลยนะครับถ้าหาก Black Magic กลายก็จะสีที่คล้ายก็จะอาจคล้ายๆอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยทราบไม่ค่อยมีความรู้ด้านนั้นเท่าไหร่นะครับก็ อยู่ในตระกูลของโคโลคาเซียน่าจะโคโลคาเซียนะเพื่อนๆพวกเรื่องตระกูลพวกภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับถ้าหากพูดผิดขออภัยด้วยนะครับอยู่ในตระกูลโคโลคาเซีย นะครับนั่นแหละเนาะนี่ก็สวยงามเหมือนกันนะครับจะพาทุกคนมา ขยายพันธุ์โดยไหลนี่แหละนะครับก็ไว้ปลูกไว้ประดับสวยงามไปนะครับไม่แพงไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามานะครับขุดแยกออกนะครับเพื่อจะปลูกด้วยกันนะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะขุด เนี่ยขุดต้นเล็กๆนะครับออก เริ่มจากตรงไหนตรงนี้ก่อนตรงนี้แล้วกัน นะครับเพื่อนๆนี่เราจะขุดออกเลยนะทำ แบบง่ายๆแบบบ้านๆนี่แหละนะครับผมไม่ค่อยอยากอะไรที่ยุ่งยากเนาะเพราะว่าอาจจะนะครับทำให้ไม่สะดวกเท่าไหร่ นะครับนี่เราก็ งัดออก นะครับเพื่อนๆเดี๋ยว นะครับต้นนี้ยังไม่ได้เอาฝั่งนี้ก่อน นี่เพื่อนๆนี่เห็นไหม นะครับถ้าหากมองไม่เห็นขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆได้แล้วต้นหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่ครับรากค่อนข้างติดมาดีเลยนะครับเดี๋ยวจะปลูกง่ายนะเพื่อนๆเพราะว่าต้นเนี่ยที่ผมปลูกนี่ผมแค่ฝังรดน้ำเอาไว้ นะก็รอดแล้วอะนะการปลูกมันมีสองแบบอาจจะปลูกแบบดินธรรมดาแล้วก็คอยรดน้ำ นะครับหรือว่าปลูกแบบเป็นดินที่เหนียวเหนียวนะครับแล้วก็เติมน้ำให้เขาเต็มนั่นก็ดีเหมือนกันนะครับปลูกง่ายได้สองแบบ นะครับก็แต่ว่าผมปลูกแบบใส่ดินอย่างนี้แล้วก็คอยรดน้ำนะครับเพราะว่าหากดินอย่างนั้นก็จะใช้ดินเหนียวนะครับผมหาดินเหนียวไม่ได้ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนะครับแล้วต้นที่สอง นะครับเพื่อนๆทำอย่างนี้แหละนะครับไปเรื่อยๆปลูก ทั้งกินได้กินไม่ได้ นะครับไอ้กินไม่ได้ถามว่ามันดีไหมมันก็ดี นะมันก็มีราคาเหมือนกันแหละนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าไอ้กินได้มันก็ดีเหมือนกันนะครับดีหมดแหละนะครับแล้วแต่เราชอบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอตัวขุดอันนี้ก่อนนะครับค่อนข้างที่จะขุดยากนิดนึง นี่ครับเพื่อนๆได้แล้วนะครับการปลูกนะครับย้ำว่าจะใช้เป็นแบบปลูกนะครับแบบดินนะครับแล้วก็คอยแบบรดน้ำเติมแบบอย่างนั้นก็ได้ นะครับหรือว่าจะปลูกแบบดินเหนียวนะครับแล้วในกระถางแบบที่ไม่มีรูระบายอ่ะอย่างนั้นก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับได้เหมือนกันนะครับแบบถ้าปลูกแบบนั้นก็จะทำให้นะครับไหลแทงเร็วนะครับแล้วก็โตสวยนะครับแต่ถ้าหากปลูกแบบกระถางมีรูหรือในถุงดำในนะครับภาชนะทั่วไป นะครับก็คอยรดน้ำนะครับแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับปลูกง่ายแล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับนี่การปลูกผมก็จะมาปลูกใส่ถุงดำนะครับวันนี้ผมจะปลูกอย่างนี้นะเพื่อนๆนำถุงดำใส่ดินนะครับดินของผมเป็นแกลบดำ ผมก็จะทำรูนะครับดินนี้รดน้ำก่อนนะรดน้ำให้ชื้น แล้วผมก็จะทำรู แล้วผมก็จะนำต้นนี้ใส่ลงไป อ้าวเบลอเบลออีกแล้วชอบเบลอ เอ๊ะกล้องนี่ เนี่ยถ้าผมมีเงินจาก YouTube เยอะจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เลยนะเพื่อนๆเอาให้กล้องมันแบบ ถ่ายให้เพื่อนๆทุกคนดูได้ชัดนะครับจะได้ไม่ต้องเสียอรรถรสในการรับชมรับฟัง <laughs> นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับนี่ เห็นไหมได้แล้วต้นหนึ่ง นะครับเท่านี้เอง1นาทีโอ้ไม่ถึง1นาที นะครับการปลูกไม่ถึง1นาทีแต่คนทำพูดมาก นะครับผมอาจจะพูดมากหน่อยขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมอยากพูดใครจะทำคลิปเงียบๆผมไม่ได้เป็นใบ้ที่ไหนนะครับ นะครับผมก็พูดนั้นพูดนี้กับเพื่อนๆบ้างสิจะเป็นไร นะครับถ้าหาก คุณนะครับรู้แล้วก็นะครับไม่ต้องชมก็ได้นะครับผมไม่ว่า คนที่มารับชมคลิปผมก็ นะครับเป็น นะครับคนที่รักการปลูกนะครับรักการปลูกไม้ประดงไม้ประดับพืชผักชอบการเกษตรนะครับนี่เสร็จแล้วต้นหนึ่งเห็นไหมเร็วไหมเพื่อนๆนะครับง่ายๆการขยายพงขยายพันธุ์หรือว่าถ้าหากเป็นต้นที่ค่อนข้างมีราคาแพงหน่อย คนเขาจะนิยมล่อรากเอาไว้นะถ้าหากไหลแทงเขาก็จะหาพวกเหมือนตุ้มกิ่งตอนมาล่อรากเอาไว้นะเพื่อนๆนะครับประมาณนั้นแหละ นี่ นะครับก็ เราประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดไปเนาะนะครับเพื่อนๆนี่กล้องผมก็ค่อนข้างชัดนะครับสำหรับความคิดผม นี่ครับก็ดีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามนะครับ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะครับเป็น เรื่องปกติแหละเนาะนี่ผมก็รดน้ำอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆรดให้ชุ่มๆนะครับอันนี้มันเกิดง่ายนะครับติดเร็ว นะครับภายใน1อาทิตย์ก็สวยงามแน่นอน นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ นะครับนี่มีการนะครับ นำเสนอนะครับการขยายพันธุ์การปลูกนะครับบอนนาไทยก้านดำให้ทุกคนได้รับชมเพียงเท่านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ